เพื่อจะได้ไม่พลาดเรื่องราวของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอย่าลืมกดติดตามพวกเราไว้ด้วยนะครับ
สวัสดีแฟนบอลกองทัพปีศาจแดงทุกท่านนะครับในข่าวรอบเช้าประจำวันที่ สิบสาม มีนาคม วันนี้เช้าครับมาเริ่มต้นกันที่ข่าวดีของทีมกันก่อนที่จะลงสนามเจอกับเรอัลโซเซดัดในศึกยูโรปาลีกรอบ สิบหก ทีมสุดท้ายนัดที่ สอง คืนนี้นะครับเมื่อทีมเนี่ยจะได้สองแดนกลางอย่างมาเนลกาเต้และก็รวมถึงเมสันเมาส์ที่หายหน้าไปกว่า สาม เดือนครับกลับมาลงซ้อมร่วมกับเพื่อนร่วมทีมเป็นที่เรียบร้อยโดยเฉพาะการคัมแบ็กกลับมาของเมสันเมาส์ครับที่มีรายงานจากทางเจมส์ดาร์เกอร์นักข่าวคนดังของเทเลกราฟได้ยืนยันเลยว่ารูเบน อโมริมเนี่ยค่อนข้างจะแฮปปี้มากๆครับเนื่องจากว่าเขามองว่าแดนกลางวัย ยี่สิบหก ปีเป็นตัวเลือกที่เหมาะสมอย่างมากในตำแหน่งหมายเลขสิบในระบบของเขาโดยตอนนี้ครับเขาก็หวังอย่างยิ่งว่าเมสันเมาส์จะกลับมาฟิตและก็เข้าร่วมทีมอย่างเร็วที่สุดซึ่งก็คาดว่าเมสันเมาส์นะครับจะใช้เวลาเรียกความฟิตอย่างเร็วสุด หนึ่งถึงสอง สัปดาห์เพื่อกลับเข้าสู่ทีมอีกครั้งครับหลังหายจากอาการบาดเจ็บส่วนในรายของมาเนลกาเต้ครับอโมริมก็ยืนยันแล้วว่าก็น่าจะมีส่วนร่วมในเกมคืนนี้กับเรอัลโซเซดัดด้วยอย่างไรก็ตามนะครับในข่าวดีก็ยังมีข่าวร้ายปะปนเข้ามาซึ่งเกิดในตำแหน่งกองหลังครับเมื่อทางเลนี่โยโรได้รับการคอนเฟิร์มแล้วว่าเจ็บและจะไม่มีส่วนร่วมในเกมคืนนี้อย่างแน่นอนและอีกรายนะครับก็จะเป็นแฮร์รี่แม็กไกวร์ที่ก็ไม่พร้อมเช่นกันครับสำหรับนักเตะที่เหลือครับอโมริมก็ยืนยันว่าทุกคนอยู่ในสภาพที่พร้อมลงทำศึกในคืนนี้ครับและเกมระหว่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกับเรอัลโซเซดัดก็จะลงสนามแข่งเวลาตีสามตรงตามเวลาของบ้านเรานะครับ เรามาต่อกันที่บทสัมภาษณ์ของรูเบน อโมริมก่อนที่เขาจะพาแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเปิดบ้านเจอกับเรอัลโซเซดัดทีมจากสเปนในศึกยูโรปาลีกรอบ สิบหก ทีมคืนนี้นะครับโดยทางอโมริมนะก็ถูกสอบถามถึงข้อความที่เจ้าของร่วมอย่างเซอร์จิมแรดคลิฟได้พูดถึงขุมกำลังของทีมโดยเฉพาะกับนักเตะ ห้า คนที่เขาได้ชี้เป้าว่าเป็นการเสริมทัพจากบอร์ดชุดก่อนที่ทั้งแพงและก็คุณภาพไม่ดีพอต่อสโมสรซึ่งกับประเด็นนี้ครับอโมริมก็เข้าใจและก็ได้กระตุ้นให้ทั้งหมดนะสมควรพิสูจน์ให้เห็นถึงผลงานในสนามและก็ได้ยืนยันว่าลูกทีมทุกคนเนี่ยไม่ได้คิดมากกับการถูกเจ้าของสโมสรคอมเมนต์ถึงเรื่องแบบนั้นเลยครับด้วยกับเรื่องราวดังกล่าวครับรูเบน อโมริมได้ออกมาชี้แจงว่า ผมคิดว่าเราต้องยอมรับความจริงในตอนนี้ว่าทุกคนน่ะรวมทั้งผมและก็นักเตะทั้งหมดโชว์ฟอร์มได้อย่างตกต่ำมากในซีซั่นนี้ดังนั้นเราสามารถเปลี่ยนแปลงได้เสมอและผมก็รวมตัวเองเอาไว้ด้วยเพราะผมน่ะก็มีส่วนร่วมเรากำลังพูดถึงนักเตะอย่างคาเซมิโร่ซึ่งได้แชมป์มาครบแล้วเรารู้ว่านักเตะของเราเนี่ยสามารถเล่นได้ดีมากกว่านี้เขาต้องเปลี่ยนใจตัวเองและก็เปลี่ยนความคิดของผู้คนซึ่งนั่นก็หมายความว่าเขาก็ต้องทำให้ดีขึ้นกว่าเดิมหากคุณเป็นนักเตะชั้นยอดที่เล่นให้สโมสรแห่งนี้รวมทั้งผมด้วยในฐานะโค้ชและหลายคนบอกว่ามันไม่ดีพอสำหรับสโมสรความรู้สึกของผมก็คือคุณต้องเปลี่ยนแปลงผลลัพธ์ให้ได้ซึ่งในการซ้อมผมรู้สึกว่าพวกเขามีความกระหายเต็มที่โดยเฉพาะการลงเล่นในเกมคืนนี้ มีอะไรผมรู้สึกสนุกกับการซ้อมในวันนี้เป็นอย่างมาก หลังจากนั้นครับอโมริมก็ได้พูดถึงความสัมพันธ์ระหว่างเขากับเซอร์จิมแรดคลิฟที่เขายอมรับว่าทุกอย่างยังคงดีมากเหมือนเดิมครับเมื่อวันแรกที่เขาเข้ามาทำงานที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก่อนจะพูดถึงแผนงานของสโมสรในปีหน้าที่อโมริมยังแอบหวังว่าทีมน่าจะสามารถจบซีซั่นโดยการคว้าแชมป์ยูโรปาลีกให้ได้เพื่อต่อยอดกลับไปสู่แชมเปี้ยนส์ลีกซึ่งนี่ก็เป็นเป้าหมายของทีมไม่มีอะไรจะต้องปิดบังเลยครับโดยกับเรื่องนี้รูเบนอาโมริมได้ให้สัมภาษณ์ต่อว่า ตั้งแต่วันแรกทุกอย่างมันดีมากจริงๆเราพูดคุยกันแบบตรงไปตรงมาและแสดงความจริงใจต่อกันผมรู้สึกได้รับแรงสนับสนุนจากคณะกรรมการบริหารมาอยู่เสมอแต่ผมก็ไม่สามารถบอกคุณได้หรอกนะว่าเราคุยอะไรกันไปบ้างแต่การพูดคุยระหว่างเรานั้นจริงใจและก็มีความชัดเจนต่อกันเรามีแผนงานที่ชัดเจนสำหรับซีซั่นหน้าเรายังอยู่ในศึกยูโรปาลีกและเราสามารถไปถึงแชมเปี้ยนส์ลีกได้คุณไม่มีทางรู้หรอกแต่เรามีแผนงานของเราอยู่ในมือแล้วเรากำลังอยู่ในช่วงเวลาแห่งความยากลำบากแต่สิ่งสำคัญที่เราทำได้ก็คือมีแผนงานอยู่ในมือว่าเราต้องโฟกัสไปกับอะไรบ้างและเราต้องการนักเตะแบบไหนเข้ามาเติมเต็มกับทีมชุดนี้ของเรา เรามาต่อกันที่บทสัมภาษณ์ของโอมาเบราดา ซี อี โอ ของสโมสรนะครับกับการที่ออกมาเกริ่นเป็นในว่าการสร้างสนามฟุตบอลแห่งใหม่ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอาจจะมีผลกระทบและก็ความเสี่ยงไปถึงงบการเสริมทัพที่อาจจะลดน้อยลงครับแต่ทว่าเจ้าตัวนะก็แสดงความมั่นใจว่าสโมสรจะสามารถหาวิธีหลีกเลี่ยงไม่ให้เกิดขึ้นได้พร้อมกับเดินหน้าไปทั้งการสร้างสนามกีฬาแห่งใหม่และก็การสร้างทีมฟุตบอลที่มั่นคงไปพร้อมๆกันได้อย่างแน่นอนครับโดยกับเรื่องนี้โอมาเบราดาได้ชี้แจงเอาไว้ว่า มันก็มีความเสี่ยงที่เราจะเจอแบบนั้นนะแต่แน่นอนมันคือสิ่งที่เราจะต้องหลีกเลี่ยงให้ได้เราไม่ต้องการขัดขวางความสามารถในการลงทุนเพื่อทีมของตัวเองเราต้องการให้ทีมสามารถแข่งขันเพื่อชิงชัยต่อไปในระหว่างการสร้างสนามกีฬาแห่งใหม่มันมีหลากหลายวิธีสำหรับการจะทำแบบนั้นหนึ่งในเรื่องที่เรากำลังพิจารณาก็คือการลดกำหนดการเวลาก่อสร้างสนามกีฬาแห่งใหม่ให้สั้นลงเพื่อให้เรานั้นได้สนามใหม่ภายในห้าปีนั่นแหละคือความทะเยอทะยานของเราระหว่างนั้นด้วยการจัดระเบียบทางการเงินให้สโมสรกลับมาทำกำไรเราเชื่อว่าทีมจะพร้อมอย่างมากสำหรับการแข่งขันเพื่อความสำเร็จข้อได้เปรียบสำคัญมากก็คือสโมสรแห่งนี้มีฐานแฟนบอลที่ใหญ่ที่สุดในโลกซึ่งนั่นทำให้เรานะ่ะมีความสามารถสำหรับการเป็นอันดับหนึ่งในแง่ของการสร้างรายได้อย่างมั่นคง จากนั้นครับโอมาเบราดาก็ได้พูดถึงรูเบนอาโมริมที่เขาหวังว่าจะเห็นกุนซือชาวโปรตุเกสยังคงเป็นเฮดโค้ชใหญ่ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเมื่อสนามแห่งใหม่ได้เปิดใช้งานแล้วครับด้วยกับเรื่องนี้โอมาเบราดาได้ให้สัมภาษณ์ว่า ก็หวังว่าเราจะได้เปิดสนามกีฬาแห่งใหม่โดยมีรูเบนอาโมริมเป็นเฮดโค้ชอยู่นะเมื่อเป็นเรื่องของแผนการเสริมนักเตะเราไม่ต้องการจะคอมเมนต์มากนักแต่ไอเดียของเรานะคือการนำนักเตะที่มีความอเนกประสงค์ซึ่งสามารถปรับตัวได้กับหลายระบบเข้ามาสู่ทีม รูเบน อาโมริมบอกไว้ชัดเจนว่ากับแผน สาม สี่ สาม นั้นไม่ใช่เรื่องสำคัญ แต่ถ้าว่าเป็นไอเดียและก็แนวทางฟุตบอลที่เขาต้องการเห็นจากทีมมากที่สุด เขาต้องการเห็นทีมที่เน้นเกมรุกและก็การครองบอลมากขึ้น การจะทำแบบนั้นคุณก็ต้องการนักเตะที่เล่นได้หลากหลายตำแหน่ง และก็สามารถปรับตัวกับ vision ของรูเบน อาโมริมได้ นั่นแหละคือสิ่งที่เราจะพยายามทำในอีกช่วงหลายปีข้างหน้าต่อจากนี้ มาปิดท้ายกันด้วยเรื่องราวของการสร้างสนามแห่งใหม่ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ ซึ่งตอนนี้ก็มีแผนคร่าวๆออกมาแล้ว โดยทางเดอะเทเลกราฟสื่ออังกฤษได้ออกมายืนยันว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดวางแผนว่าจะเริ่มงานก่อสร้างสนามแห่งใหม่ช่วงปลายปีนี้ทันที ซึ่งตามแผนนั้นจะสร้างให้เสร็จอย่างเร็วที่สุดก็ไม่เกิน ห้าถึงหก ปี ส่วนอย่างนานสุดนะครับก็คือไม่เกิน เจ็ด ปี ในส่วนสนามเดิมอย่างโอลด์ทราฟฟอร์ดที่ใช้งานมาอย่างยาวนานถึง หนึ่งร้อยสิบห้า ปี ทางเทเลกราฟนะครับเผยว่าบรรดาบอร์ดของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะเคยมีความคิดว่าจะย่อขนาดโอลด์ทราฟฟอร์ดให้ลงมาเหลือ สามหมื่น ที่นั่ง หลังจากสร้างสนามแห่งใหม่เสร็จแล้วนะครับเพื่อเป็นรังเหย้าให้กับทั้งทีมหญิงและก็ทีมเยาวชนของสโมสร อย่างไรก็ตามครับการจะใช้ทั้งสองสนามมันก็เป็นภาระทางการเงินที่เกินความจำเป็นสโมสรจึงต้องยกเลิกแนวคิดดังกล่าวไปครับและตอนนี้อาจจะทุบทิ้งทั้งหมดและเหลือไว้บางส่วนซึ่งจะเป็นส่วนของพิพิธภัณฑ์ประวัติศาสตร์ของสนามแห่งนี้ที่ผ่านมากับทีมครับ ในขณะที่สนามซ้อมแคริงตันที่ได้รับการปรับปรุงใหม่มูลค่า ห้าสิบ ล้านปอนด์ไปตั้งแต่ช่วงปลายปีก่อนนั้น ตอนนี้ได้รับการยืนยันแล้วเช่นกันนะครับว่าโปรเจกต์ย่อมๆนี้จะพร้อมให้นักเตะได้เข้าไปใช้งานตั้งแต่เก็บตัวช่วงปรีซีซั่นเป็นต้นไปครับหรือว่าราวๆช่วงปลายเดือนกรกฎาคมนั่นเอง ทั้งหมดนี้ครับก็เป็นข่าวสารที่น่าสนใจของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดรอบค่ำประจำวันที่ สิบสาม มีนาคม หากว่าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ